เอาไงภารกิจเราอ่ะบ้านมันเป็นไอ้บ้านที่เนี้ยเป็นไงไม่รู้แต่แรดไม่ต้องตาย
มันโถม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 
ฝั่งซ้ายกระโถมอยู่ฝั่งซ้ายกระโถมอยู่ฝั่งซ้ายกระโถมอยู่
ตาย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 
สามสามตีเอาตีเอาจะตายแล้วตี ตายตายตี
โดนโดนโดน
ตามมันนี่ตี
ตายตัว
แหลกแหลกที่หายที่แหลกที่อะไรวะ
เดี๋ยวประหารให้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 
เฮ้ยคุณอูใจเย็นด้วยเฮ้ยเฮียคุณอูบ้าจัดมึง
หมดแล้ว
ถ้าทั้งหมดทั้งหมดแล้วอ่ะทุกคน มึงเอาของใส่เกวียนเตรียมหนีเตรียมหนีเตรียมเพจเลยแล้วไม่มีของไปยิงบ้านแล้วไอ้เหี้ย ผมก็สู้กันแบบเต็มความสามารถแล้วแต่สู้ไม่ไหวจริงนะฮะเพราะว่าตลาดมันก็แตกด้วยบวกกับของหลายๆอย่างแล้วก็ลูกคาตาเพาก็หมดนะฮะทำให้เราสู้ไม่ได้แล้วหลังจากที่เราปกป้องป้องกันตรงนั้นอยู่นานนะฮะทำให้แบบเออก็ต้องยอมอ่ะก็ต้องยอมมันอ่ะอ่ะผมผมยอมเสร็จปุ๊บผมก็เลยตัดการถอยกลับเรายกกำลังเราไปถอยกลับไปที่บ้านที่เราปลอดภัยก่อนนะฮะพอเราถอยกลับไปปุ๊บกลับเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะตัด พี โอ วี เนี่ยไปที่ช่องของปอนนะครับก็คือ Asmo นะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับผม stream ที่ทวิตซึ่ง stream เยอะกับผมด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็มีคลิปด้วยนะฮะตัดไปตรงนี้ได้นะครับผมก็คือใช้วิธีการโผบิน
ที่ฟาร์มมาเอ้ยผมไม่ได้อยู่ฟังตอนบอกว่าต้องฟาร์มอะไร
ดูดู stream Discord
อ้าว
อ้าวแล้วทำไมพี่เข้าไปได้อะ
ไปได้อะ พี่ถอดวิญญาณไปเหมือนเหมือนคุณเป็ดปะเนี่ย
โอ้โหมีแค่เนี้ย
ไม่มีอะไรเลยมันเป็นบ้านเหมือนกันไม่ให้เราเข้าอ่ะ
มาจับแรดเลยดิ
มันย้ายมันย้ายนั้นไม่ใช่หรอมันมันเอาบอลลูนย้ายของไปแล้วนี่
อันนี้มันโหนดช้างถ้ามันถ้ามันท่าตรงเนี้ยก็คือมีโอกาสจับช้าง
ลูกปองลูกป้อมไม่มีเลยเหรอพี่
ไม่แน่ใจวะ
แม่งย้ายหมดเลยเหรอถามจริง
ว่าไงน้อง
สนใจไปกันสิบคนถืออาวุธ
นี่ไงไม่มีไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
ทำไมทำไมมันไม่ยิงอ่ะเมื่อกี้
เออ
อ้าวถอดวิญญาณอ่ะ
น่าจะยังไม่สม
ผมบอกว่าถ้าถ้าอย่างนั้นน่ะหน้าหน้ากระโดดล่มเข้าไปนะ
กระโดด
ไม่เหลือ
กระโดดล่มเข้าไปในกำแพงมันอ่ะแล้วก็เอามีดแดง บอนเดอรี่อ่ะบอนเดอรี่มันเลือดสามหมื่นเลยมั้ง
ไม่ถ้าโดดล่มอ่ะได้เว้ยยังไงป้อมก็ไม่ยิง
เออวิ่งไปโดดล่มไม่ได้หรอใช่ปะลองมา
โดดที่ไหนวะ
โดดตรงเมื่อกี้เลยที่วิ่งด้วยเมื่อกี้โดดลงไป
โอ้ยเฮียมึงจะเข้าถึงก่อนแมวมันเข้าไม่ถึง
โดนต่อย
คือหลักการการวิ่งสเกลเนี่ยคือตัวเปล่าถ้ามันถ้ามันมีอาวุธอ่ะมึงโดนตั้งแต่แรกแล้วโดนป้อมยิงตั้งแต่แรกแล้ว
ทำไมเป็นงั้นวะป้อมมันเออเหรอ
ใช่ระบบระบบเกมมันเป็นอย่างนี้
ไม่ไม่พี่แมวพี่แมวเห็นด้านหลังขวามือพี่ลีป่ะพี่สร้างฟอร์ให้สูงแล้วออตรงนั้นกันสิบคนแล้วกระโดดพร้อมกันแม่งสิบคนนะ เออนู่นนะนู่นนะจากตรงนู้นนะเออไกลๆเลยสร้างฟอร์สูงๆแล้ว
บินทางหอโดด
บินลงมาเลย เออสร้างหอโดดแล้วบินลงมาถ้างั้นน่ะง่ายกว่า
เอา
อยากทำปะล่ะได้นะ เอาปะล่ะพี่เลอะพี่ไปเกิดนักล่ากับผมปะสองคนก่อนปะ
โดดเข้าไปทำอะไรนี่
โดดเออโดดไปทำอะไร
ตีบอลเดอรี่
ตีแบตเตอรี่
อ๋อ
โอ้โห
ถ้าจะไปก็ไปกัน
ไอ้ตอนมันอยู่ข้างในตั้งแต่ตอนไหนนี่
ต้องไปดูก่อน
ตั้งแต่จบวอลพี่ผมก็เข้ามาเลยผมพูดอยู่
เนี่ยผมถือกระบองกับปีกมาเนี่ยสองอันเนี่ยแต่ไม่ใส่ชุด
กูว่านะทุบข้างในมันอะถ้ามึงเข้าไปข้างในแล้วทุบข้างในมันอะเฮ้ย
ป้อมมันหายไปนะทุบอะ
ของจริงว่ะ
วะ
ปักถ้ามึงใส่อะโดนยิงเลยไหมมึงต้องรีบโดดอะ
มาแล้ว
มาเลย
แล้ว
เข้าไปแล้วไอ้เหี้ย
เข้าไปแล้วปักมาเราตู้ก่อน
แล้วไอ้เหี้ย
อยู่ตามตามไปอยู่เฮียตามไปอยู่พี่แป๊บนึง
เลือดห้าหมื่น
คือไกเดอร์
ไปหลายๆคนนะเดี๋ยวมันรู้ตัว
แล้ว
แล้วแล้วมีอาวุธหรอ
ไม่มี
เอาเหี้ย
ดูมาดูงาน
ปักโอเคสวยปักมีวุฒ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 
ไม่ไม่อย่าตีอย่าตีอย่าตีตีแล้วมันขึ้นเตือนอย่าตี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 ตีเอาคนอีกเอาคนอีกเอาคนอีก
เอาคนอีกเอาคนอีก
เอาคนอีกเอาคนอีกเอาคนอีก
ไอ้มันตีต้องใช้ต้องต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
พิสูจน์ให้แล้วว่ามันทำได้จริงทุกคนมา
กำลังไปกำลังไป
เข้าไป
ไอ้มันเราต้องอะไรไปบ้างอ่ะ
เครื่องร่อนหนึ่งอาวุธหนึ่งที่เคลือบสอง
โอเคอาวุธหนึ่งเครื่องสองแตกเลยปะ
ถ้าสักสิบคนน่าจะแตกอยู่
ไปกำลังไป
ตีเตียงก่อนนะ
ไม่เราหลังจากที่เสาแตกอะ
มัน
แล้วก็เจอ
มันเราก็แตกออกเพราะว่าป้องมันจะแตกหมดเลย
เฮ้ย
Come bro let's kill
ปู
มันโดดจากมุมไหน
ไอ้ปู
ได้สปายแล้วได้สปายแล้วงั้นเร็วผู้กล้าขออีกสองคน
เอากำลังมากำลังมา
จะลอยเข้าไปไอ้เหี้ยแต่หามุมอยู่
ซื้อซื้ออาวุธอยู่
แตงโมเดี๋ยวกินเดี๋ยวนี้
ปูปูซื้อแค่ปีกก็พอ
แบบแบบกระโดดกระโดดกระโดดแล้วกดสองเลยปะ
กระโดดแล้ว
กดสอง
กดลงเลย
กดกดคอนที่อ่ะมีล่มอ่ะ
มา
อย่าลืมเปลี่ยนภาษา
มาแหลกจัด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 
Welcome Asmo
เข้าไปได้กี่คนแล้วเข้าไปได้กี่คนแล้ว
แล้วกูแดกเหล้ากูขอดื่มเหล้ากูพร้อม
กูก็แดกเหมือนกัน
อย่าอย่าพึ่ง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 
อย่าเพิ่งสะกิดนะสะกิดปุ๊บมันจะเตือน
เฮ้ยชาวบ้านชาวบ้าน
เอ้ย welcome จิมมี่ welcome
พูดมา
เอาเอาอาวุธไป
อาวุธตกข้างนอก
เฮ้ยเพื่อนใหม่คนแล้วเพื่อนใหม่คนแล้วเสียงอย่างนี้
Welcome พี่ลี่ไปถึง
ไอ้เหี้ยครั้งแรกครั้งแรก
เอายังเอายัง
ก็ดีเฮ้ยเอาได้แล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนะสิบอันอ่ะมาแล้วเอาเลยเอา
เอาเลยรู้
สอง
สาม
ไอ้เหี้ย
มันเคลื่อนยังไงอ่ะมันเคลื่อนยังไง
แทงนะแทงนะ
ไอ้ตรงไอ้ไอ้ที่บ้านมันยื่นออกไปอ่ะขึ้นข้างบนอ่ะเห็นว่าเดินเดินเข้าไปเลยตัวเปล่าเดินเข้ามาไม่ต้องถืออาวุธเข้ามา
เฮ้ยอีกตัวนึงไม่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 อีกคนนึงรอเก็บของเลยไม่ไม่ฟังฟังฟังรออีกคนคนที่ข้างนอกอะรอเก็บของเลย
ไม่มันต้องตีเก็บได้นะ
ไม่รอเก็บของลูกป้อม
เกิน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 
ตีตีเตียงไอ้เหี้ยแต่ช่างมัน
เตียงตี
อะไรเลยตีตีตีนี่ก่อนตีตั้งเสาก่อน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 
แตกแล้วแตกแล้วเสาแตกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ตีไม่ตี ตื่นมาดูภาพอนาถที่คนโป๊ยืน
ประตูเปิดประตูไอ้เหี้ย
อ้าวป๊อปแตกแล้ว
รีบแตกเรามึงเปิดประตู
มีเตียงมีเตียงฟังเตียงก่อน
ไอ้เปิดประตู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 ป้อมเข้าหมดแล้วป้อมเข้าหมดแล้ว
ออกมาออกมามาขอบคุณมาด้วยขอบคุณมาด้วยเปิดประตูให้เรา
ขอบคุณไอ้เหี้ยขอบคุณ
ขอบคุณ
ตีตีเตียงก่อนตีเตียง
เก็บเก็บเก็บลูกกระสุนป้อมวิ่ง
เก็บลูกกระสุนไม่ไม่ไม่แยกเก็บลูกกระสุนป้อมด่วนด่วนครับแยกเก็บลูกกระสุนป้อม
รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
ไอ้เหี้ยลูกโคตรเยอะลูกเยอะมากลูกเยอะมากลูกเยอะมาก
รู้ไหมเราเข้ามาเลยป้อมไม่มีแล้ว
เฮ้ยไม่ปิดประตูไม่ปิดประตูไอ้เหี้ยปิดประตูเลยอ้วนไอ้สัตว์
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
ตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยตีฐานมัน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 
ลูกเยอะมากช่วยช่วยเก็บช่วย
ตีเตียงก่อนตี
ไม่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 มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมึงเอาลูกก่อนสิอีเมล
เอากระสุนกลับ
กระสุนกลับเร็วเร็วไอ้เหี้ยรวยมาก
แล้วเราไปเลยรถรถไม้
ไปเลยไปเลย
แล้วรถถึงแล้ว
เร็ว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 ไหนกระสุน
แบ่งมาแบ่งกระสุนเฮ้ยใครอยู่ข้างบนอ่ะไอ้แมววะ
กำลังใส่ใส่กำลังใส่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 
ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้
ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหโคตรเยอะ
พี่ตัวเปล่ากำลังวิ่งไปพี่ตัวเปล่ากำลังวิ่งไปตัวนึง
ไม่มีเกียร์แล้วไม่มีเกียร์แล้ว
ไม่เกียร์แล้วไม่เกียร์แล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วลงลงลง
นี่ไงสัตว์
โอ้ยเหี้ย
นี่ไงสัตว์
ตีรถตีรถเข็นมันแล้วตีตีรถยิงมันหนูไม่กลับไปก่อนเลย
กลับไปก่อนเลยกลับไปก่อนเลยกลับไปก่อนเลยกลับก่อนเลยกลับก่อนเลยกลับก่อนเลย
เลยมึงกลับไปก่อนเลยหนูไม่กลับไปก่อนเลย
โอเคโอเคกลับ
ครบทุกป้อมแล้วใช่ไหมไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม
เอ้ยกำลังกำลังตีตีตีนี่มันอยู่
กำลังหา
หาทุกป้อมดิหาทุกป้อมดิครบหรือยังมันมีหลายป้อมอยู่นี่หรอมีเป็นสิบป้อมเลยเหรอมีสี่ห้าป้อมอ่ะ
มีสี่ห้าป้อมอ่ะเก็บอยู่รอบๆน้ำอ่ะเก็บครบ
รอบรอบน้ำอ่ะ
เฮ้ยปกฝั่งกันนะบนฝั่งกัน
มันเกิดมันเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยเซฟไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้ลูกลูกอยู่นี่ไอ้ที่ชักกระแบกชักกระแบกให้ไวเลย
ผมผม
ลงไปแมวแมวลงเอามา
ใครเทคออวะ
ใครเทคออไปน่ะ
ใครเทค
เฝ้าประตูอยู่ไปให้มาเฝ้าประตูอีกคนนึงดิไปมุงอะไรกันนะเฝ้าประตูหน่อย
เฝ้าประตูเลย
เอาไปใส่ค่ายส่วนกลางแล้วโหลดกลับบ้านได้ไหม
อย่าอย่าอย่าไปนั้นดีกว่า
เปลืองตังค์เปลืองตังค์เปลืองตังค์
ไปบ้านเราเลยไปบ้านเราเลยไปบ้านเราเลยวิ่งตรงไปเลย
ไปแล้วไปแล้วน้ำเต็มแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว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 
กลับมาเสร็จแล้ววนกลับมาเสร็จรอบแล้ววนกลับมา
ไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งออกไปเดี๋ยวที่เหลือเก็บเอง
ดำน้ำไปแล้วดำน้ำลงน้ำกดคิวอ่ะ
เนี่ยซิวทีมซิง
ไหนแล้ว
กูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พวกเราแม่งขนหมดไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อไอ้สัตว์ไปแล้วไอ้เหี้ย
ความเริ่มต้นมาจากป่วงป่วงพี่ กระโดดเข้าบ้านแม่งเลยปีกอะก็ไปตีบันเดอรี่แม่งเลยได้อย่างเงี้ย ไม่จำได้จริง
รู้ป่ะได้ได้ได้กระสุนไปเป็นพันเลย
มันด่าเราวะ ลิงไทย
รู้เปล่า
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พวกเราแม่งลิงไทยของจริงเลยเย็ดเป็ดมันด่าก็ถูกก็แหละไอ้เหี้ย
พวกลิงไทยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูกูบอกแล้วเล่นกับพี่ลี่อ่ะดูดิพี่ลี่แกเลื้อนกูปล่อยเลื้อนอ่ะกูไม่สนใจหรอกพี่ลี่ไม่ต้องโฟงไม่ต้องฟาร์มเลยพี่เลื้อนอย่างเดียวอ่ะแล้วดูความคิดมันจะมาเองด้วย
บนเขาไอ้เหี้ยข้างหลังอะดูดิ
เสียหายหนักนะเนี่ยไอ้เหี้ยป้อมลูกป้อม
จู่แม่งเปิดประตูให้เราออกเฮียกูอยากชอบ
ไอ้กูขนของไอ้สัตว์
ไอ้พวกนี้มันไม่เคยเล่นรัดไงอย่าเปิดประตูมั่วไอ้สัตว์
และหลังจากเราโผบินตีเสามันแตกเนี่ยเกิดอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แม่งไม่น่าเชื่อมันจะเกิดขึ้นกับผมในเกมเกมนี้นะเพราะในรัฐอะไรพวกนี้ผมไม่เคยเจอพวกเล็กๆหรือพวกคนจีนขอสงบศึกขอเป็นพันกันแล้วก็คือยอมแพ้นะครับก็คือขอจบนั่นเองนะครับผมมาขอยอมแพ้ขอเป็นพันกับเรานะฮะเพื่อแบบเหมือนแบบว่าเขาบอกว่ามันคือในเกมเกมนี้มันจะมีโนหนึ่งอยู่ ของเกมนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่ง clan เป็นซึ่งเป็น clan ใหญ่มากซึ่งเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟอยู่ก็คือ ซี เอส ที จี เห็นว่าจะมาซึ่งมันให้เราเตรียมรอรับพร้อมกับมันเพื่อให้แบบเราช่วยกันเพราะว่า ซี เอส ที จี เนี่ยมันมันจะมาล้างบางเซิร์ฟนี้เพราะมีคนไทยนะส่วนใหญ่พวกคนจีนเขาจะไล่ล้างบางพวกเซิร์ฟที่มีคนไทยอยู่นะครับผมเดิมอาจจะไม่ใช่แค่คนไทยหรอกก็พวกต่างชาติทุกคนนั่นแหละมันก็ระบางหมดแหละซึ่งมันจะเป็นต่อเนื่องไปสู่ซีรีส์ต่อไปซึ่งผมบอกเลยว่ามันมาจริงๆนะครับผม ซี เอส ที จี มาจริงๆและเราจะรับมันอยู่ไหมรับยังไงก็เดี๋ยวไปรอชมต่อในคลิปต่อไปเลยนะครับผมในซีรีส์ อี พี ต่อไปซึ่งสำหรับ อี พี นี้ก็จบประมาณนี้นะครับผมก็อัปเดตง่ายๆเลยเอ่อเราเป็นพันกับจีนแล้วนะครับผมและจีนก็ยอมแพ้เราแล้วแล้วเราก็มีพื้นที่การฟาร์มแล้วเราก็ชนะในเซิร์ฟนี้คือตอนนี้เราครองเซิร์ฟนี้อยู่ก็สำหรับ gameplay ของเกมนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบหรือสนใจและอยากลองเล่นเนี่ยอยากมาเล่นกับพวกพี่เนี่ยทักผมมาได้นะครับหรือทักปอนก็ได้นะครับที่ทาง Twitch ที วี Asmo Channel นะครับผมนะครับผมส่วนผมก็ตามช่องนี้หรือคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพราะมันก็ใกล้แสนแล้วเนาะจะพยายามให้ครบแสนแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีหลายๆอย่างที่ผมจะทำเพิ่มมากขึ้นด้วยกับ Mac นะครับผมไม่ใช่กับ Mac สิก็สำหรับถ้าคลิปนี้ on ไปแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าผมกับ Mac ได้แยกทางกันกับผู้เล่นเนาะก็แต่ผมก็ยังมีหนทางอื่นๆอีกนะครับที่จะทำต่อในธุรกิจของผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผมน่าจะมีช่องทางอื่นที่ทำไป co-op กับอย่างอื่นด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับผมไปก่อนนะครับแล้วก็เออใช่คลิปนี้มีการผิดพลาดหลายอย่างมากนะฮะซึ่งถ้าเกิดทำให้ทุกคนแบบว่ารู้สึกไม่สนุกกับการดูก็ต้องขอโทษด้วยถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับ
ので。何も何も。